สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AroundWorld_Channel ช่องแนวเล่าเรื่องสาระน่ารู้และอื่นๆ อีกมากมาย คลิปนี้ขอนำเสนอการเล่าเรื่องแมวพันธุ์สวยงามอีกหนึ่งสายพันธุ์ คือ แมวเปอร์เซียนั่นเอง พร้อมแล้วเราไปรับชมรับฟังการเล่าเรื่องรายละเอียดต่างๆ ได้เลยค่ะ ประวัติความเป็นมา แมวเปอร์เซีย Persian Cat หรือ Persian Longhair ถือเป็นหนึ่งในสายพันธุ์แมวที่เก่าแก่ที่สุด และได้รับความนิยมอย่างสูงทั่วโลก มีหลักฐานว่าแมวขนยาวถูกนำเข้ายุโรปจากแถบเปอร์เซีย อิหร่าน หรืออัฟกานิสถาน ในช่วงต้นศตวรรษที่ 17 โดยนักเดินทางอย่างเปียโตร เดลลาวาเล่ได้บรรยายถึงแมวลักษณะนี้ไว้ จากนั้นในศตวรรษที่ 19 ถึง 20 แมวเปอร์เซียได้รับการยอมรับในวงการแมวประกวด โดยสมาคม Cat Fanciers Association CFA ใช้เป็นหนึ่งในสายพันธุ์พื้นฐานตั้งแต่ก่อตั้ง โดยทั่วไปแมวเปอร์เซียมีการพัฒนาลักษณะทั้งขนยาวและรูปแบบใบหน้า เช่น หน้าราบหรือหน้าตุ๊กตา ผ่านการผสมพันธุ์และคัดเลือกของผู้เพาะพันธุ์ ลักษณะทางกายภาพ โครงร่าง แมวขนาดกลางถึงใหญ่ ลำตัวสั้นแต่แข็งแรง ขาตั้งค่อนข้างสั้นทำให้ดูหนาแน่น หัว กลมใหญ่ มีแก้มเต็ม ใบหน้าอาจเป็นแบบหน้าตุ๊กตา หรือหน้าบี้ หน้าราบ ซึ่งแบบหน้าราบ พัฒนาให้แบนมากขึ้นโดยผู้เพาะพันธุ์ในยุคหลัง จมูก สั้นโดยเฉพาะในแมวแบบหน้าราบ ทำให้มีบางปัญหาทางสุขภาพตามมา ขน ยาว หนา มีหลายสีและลาย เช่น สีขาว ครีม แดง น้ำเงิน ดำ ช็อกโกแลต ลายแท็บบี้ etc. ตา กลมโต มีสีหลากหลาย ขึ้นกับสีขนและสายพันธุ์ย่อย ขนาดน้ำหนักโดยประมาณ ในแหล่งไทยระบุว่า แมวเปอร์เซียโตเต็มที่อาจอยู่ที่ประมาณ 4-6 กิโลกรัมเป็นต้นค่ะ อุปนิสัย แมวเปอร์เซียมีนิสัยค่อนข้างสงบ อ่อนโยน และชอบอยู่กับเจ้าของ มักจะเล่นน้อยกว่าแมวสายพันธุ์ที่กระฉับกระเฉงมากกว่า แต่ชอบนอนพักผ่อนในที่สบาย และชอบได้รับความรักจากผู้เลี้ยง แม้จะชอบอยู่กับคน แต่ควรมีความเข้าใจว่า แมวเปอร์เซียอาจจะไม่ชอบเสียงดังหรือความวุ่นวายมากนัก ช่วงชีวิต อายุ อายุขัยเฉลี่ยของแมวเปอร์เซียอยู่ราว 10-15 ปี โดยมีข้อมูลบางแห่งระบุว่าเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 10-13 ปี อย่างไรก็ตาม แมวที่ได้รับการดูแลอย่างดี อาหาร คุณภาพ สุขภาพ สภาพแวดล้อมที่ดี มีโอกาสอยู่ได้ยาวกว่านั้น การดูแลเบื้องต้น การแปรงขน เนื่องจากแมวเปอร์เซียมีขนยาวและหนา จึงควรแปรงขนทุกวัน หรืออย่างน้อยหลายครั้งต่อสัปดาห์ เพื่อป้องกันขนพันกันและลดการหลุดของขน ทำความสะอาดใบหน้าและดวงตา แมวในลักษณะหน้าสั้น จะมีปัญหาเรื่องน้ำตาไหล เลอะขนบริเวณหน้า จึงควรเช็ดเบาๆ และดูแลความสะอาด อาบน้ำ แมวเปอร์เซียอาจจำเป็นต้องอาบน้ำเป็นประจำ เพื่อรักษาความสะอาดของขน โภชนาการ เลือกอาหารคุณภาพ มีโปรตีนดี ไขมันพอเหมาะ และควรควบคุมน้ำหนัก เพราะแมวเปอร์เซียอาจมีแนวโน้มอ้วนได้ง่าย สภาพแวดล้อม ควรเลี้ยงในบ้านที่มีความปลอดภัย แสงและอากาศพอเหมาะ ไม่ควรปล่อยให้แมวอยู่กลางแจ้งในสถานการณ์เสี่ยง การฝึกหรือกิจกรรม แมวเปอร์เซียอาจไม่ใช่สายซ่า แต่ก็สามารถมีของเล่น เช่น ไม้ตกแมว ลูกบอล หรือของเล่นเขย่า เพื่อกระตุ้นให้มีการเคลื่อนไหวบ้าง แนะนำให้มีช่วงเวลาเล่นกับเจ้าของ เพื่อเสริมความสัมพันธ์ และป้องกันแมวเครียดหรือเบื่อ เนื่องจากแมวเปอร์เซียรักความสงบ จึงควรให้พื้นที่ส่วนตัว เช่น เบาะ หรือที่นอนแมวที่อุ่นและปลอดภัย สุขภาพและการป้องกันโรค แมวเปอร์เซียมีความเสี่ยงของโรคพันธุกรรม และโรคเฉพาะของสายพันธุ์ เช่น โรคถุงน้ำในไต Polycystic Kidney Disease PKD ซึ่งพบได้ในสายนี้อย่างมีนัย ปัญหาของระบบทางเดินหายใจและช่องจมูก เนื่องจากใบหน้าสั้น บราคิเซฟาลี ปัญหาดวงตา เช่น การไหลของน้ำตาเลอะขนรอบดวงตา การป้องกันและการดูแล ตรวจสุขภาพประจำปีโดยสัตวแพทย์ ตรวจคัดกรอง PKD และโรคอื่น ๆ หากเป็นแมวสายพันธุ์แท้ที่มีประวัติ ดูแลน้ำหนักให้เหมาะสม เพราะแมวป้วนจะเสี่ยงโรคเพิ่มขึ้น ด้านการดูแลขนและใบหน้าอย่างสม่ำเสมอ สิ่งที่ควรหลีกเลี่ยง ไม่ควรปล่อยแมวเปอร์เซียอยู่กลางแจ้งโดยไม่มีการดูแล เพราะขนยาวและใบหน้าสั้น อาจทำให้แมวได้รับฝุ่น สิ่งสกปรก แมลงได้ง่าย หลีกเลี่ยงเสียงดังหรือสถานการณ์ที่เครียด เพราะแมวสายนี้ชอบความสงบ หลีกเลี่ยงการเลือกแมวที่มีใบหน้าราบมากจนเกินไป หากไม่ต้องการเสี่ยงสุขภาพ เพราะมีงานวิจัยพบว่ามีผลต่อระบบหายใจ หลีกเลี่ยงอาหารคุณภาพต่ำ หรือไม่มีการดูแลสุขภาพ เพราะอาจเร่งให้เกิดปัญหาทางสุขภาพ ราคาซื้อขายลูกแมวพันธุ์นี้ ในประเทศไทย ราคาลูกแมวเปอร์เซียมีช่วงกว้างมาก ขึ้นอยู่กับลักษณะ สีสายพันธุ์ ใบหน้า หน้าตุ๊กตา versus หน้าบี้ และเอกสารสายพันธุ์ ตัวอย่างช่วงราคา แมวเปอร์เซียหน้าตุ๊กตา ราคาประมาณ 3,000 ถึง 8,000 บาท แมวเปอร์เซียหน้าบี้ หน้าราบ ที่มีลักษณะพิเศษ อาจอยู่ที่ 10,000 บาทขึ้นไป หรือถึงหลักหลายหมื่นบาท แมวสีพื้นฐานหรือสีที่ไม่พิเศษมาก เริ่มต้นที่ประมาณ 3,000 บาทขึ้นไป หนูแนะนำว่าเมื่อจะซื้อควรตรวจสอบประวัติสายพันธุ์ สุขภาพ เอกสาร และควรไปดูลูกแมวด้วยตัวเอง หรือติดต่อฟาร์มที่เชื่อถือได้ ฟาร์มที่จำหน่ายลูกแมวพันธุ์นี้ พบฟาร์มเพจในไทยที่จำหน่ายแมวเปอร์เซีย เช่น ฟาร์มแมวเปอร์เซียในกรุงเทพที่มีการโพสต์ขายลูกแมวเปอร์เซียแท้ แหล่งรวมซื้อขายออนไลน์ เช่น เว็บไซต์ catthailand.com มีผู้ขายหลายรายที่โพสต์จำหน่ายลูกแมวเปอร์เซีย แนะนำให้เลือกฟาร์มที่มีระบบเลี้ยงดูอย่างดี มีสุขภาพแมวชัดเจน มีการฉีดวัคซีน และผู้ขายมีความน่าเชื่อถือ สรุป แมวเปอร์เซียเป็นแมวพันธุ์ยอดนิยม owing to ลักษณะขนยาวหรู ตัวใหญ่ หัวกลม ใบหน้าเต็ม และนิสัยสุภาพสงบ เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการแมวเลี้ยงในบ้าน และมีเวลาดูแลอย่างเหมาะสม แม้จะดูแลฐานะง่ายในแง่นิสัย แต่มีความต้องการดูแลขน การทำความสะอาดใบหน้า และมีความเสี่ยงทางสุขภาพที่ต้องใส่ใจเช่น PKD หรือปัญหาเกี่ยวกับใบหน้า หรือระบบทางเดินหายใจ ราคาลูกแมวในไทยมีช่วงให้เลือกหลายแบบ เริ่มตั้งแต่หลักพันบาทถึงหลักหมื่นบาท ขึ้นกับลักษณะและความพิเศษของสายพันธุ์ ที่สำคัญคือควรเลือกซื้อจากผู้ขายที่เชื่อถือได้ และเตรียมพร้อมสำหรับการดูแลระยะยาว